งูตัวนี้นะคะจะเป็นงูที่ ถ้าโดนกัดแล้วนะคะจะต้องไปโรงพยาบาลพร้อมกับงูเลยค่ะ เพราะเป็นงูที่กัดแล้วไม่ปล่อยค่ะเป็นงูที่กัดล็อกเลยค่ะ
ครับ เบสและออมครับขอให้สาธิตทำภารกิจด้วยความปลอดภัยนะครับไม่ต้องเร่งนะครับเดี๋ยวพี่โยคอยช่วยนิดนึงนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญได้เลยครับ
งูตัวนี้เขาจะเหมือนเป็นลูกผสมนะคะระหว่างงูเห่าแล้วก็งูสิงค่ะ จะมีความว่องไวของงูสิงค่ะและมีพิษเหมือนงูเห่าค่ะ แต่ปริมาณพิษจะเยอะกว่าค่ะ
โอ้โห
เฮ้ย
แม่
เบสไม่รีบนะลูก
เตรียมแล้วค่ะ เป็นงูป่าเลยค่ะไม่เคยจับเลยค่ะ
เบสไม่รีบเบสไม่รีบเบสไม่รีบ
โอ้ยดูไซส์
นี่กี่เมตรอะครับ3 เมตรเหรอ
ประมาณเมตร2 เมตรได้ค่ะ
โอ้โหนี่ แต่เขาไม่พ่นพิษถูกไหมครับ
เขาไม่พ่นพิษค่ะ
โอ้ชูได้
นี่นะคะเขาจะยกหัวได้สูงมากเลยนะคะ
เจอเป็นวิ่งอ่ะ
แล้วนี่จะเป็นการ สาธิตจับงูด้วยมือเปล่านะคะ นี่จะเป็นวิธีหนึ่งที่จับงูจงอางนะคะโดยไม่ให้งูบาดเจ็บค่ะ แต่ก็เป็นวิธีที่อันตรายวิธีหนึ่งเลยค่ะ
คือตอนนี้ผมไม่กล้าหายใจแรงครับ คือเมื่อกี้ผมหายใจเบามาก คือไม่กล้าหายใจแรง
กลัวจะขยับไง
หายใจทางผิวหนังครับ
นี่ พี่กู้ภัยก็ต้องรีบชาร์จเลยเพราะว่ามันดิ้นได้นะครับ
นั่นน่ะสิครับ